ขอบคุณคุณองค์อาจและคุณอนุมัติค่ะ แล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเรือยาวทั่วประเทศด้วยนะคะทีมงานศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำมาปักหลักอยู่ที่ชุมพรหลังสวนตั้งแต่เมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เพื่อรอถ่ายทำพิธีเปิดประเพณีขึ้นโขนชิงธงนะคะ แห่พระนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ไม่ทำให้ทีมงานผิดหวังค่ะ มีประเพณีแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจนะคะ มีการแห่พระเรือทางบกแล้วก็ทางน้ำด้วยค่ะ บอกได้คำเดียวนะคะว่าร้อยจังหู้ค่ะ
ทันทีที่ขบวนพาเหรดเรือทางน้ำซึ่งประกอบด้วยเรือเกียรติยศ เรือที่เข้าแข่งขัน เรือสวยงามและเรือพระน้ำล่องตามลำน้ำหลังสวนบริเวณศาลาพิธีการทางน้ำวัดด่านประชากร ผ่านสายตาแฟนเรือยาวชาวหลังสวนอย่างยิ่งใหญ่ นี่หมายถึงงานประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงชิงโล่และถ้วยพระราชทานประจำปี 2551 ได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการโดยมีนายอำนวยบัวเขียวนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเป็นประธาน ตอกย้ำการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น และการมีส่วนร่วมของชุมชนได้อย่างชัดเจน
ทุกปี ใน แรม1ค่ำเดือน11ซึ่งถือว่าวันออกพรรษาเนี่ยคนหลังสวนไม่ว่าจะไปประกอบอาชีพอยู่ณถิ่นฐานใดจะกลับมาที่บ้านเพื่อร่วมกันทำพิธีทำบุญตักบาตรแล้วก็ร่วมกันแข่งขันเรือประเพณีขึ้นโขนชิงธงเป็นอย่างนี้ทุกปีจะสังเกตว่าที่นี่คนจะมากกว่าที่อื่นเพราะว่าพี่น้องจะกลับมาทำบุญสุนทานนอกจากจะสืบสานประเพณีแล้วยังเป็นการแสดงออกซึ่งความรักความสามัคคี
ส่วนขบวนแห่เรือพระทางบกที่มีขึ้นในช่วงเช้ามีการแห่โล่และถ้วยพระราชทาน รวมทั้งเรือพระบกจากวัดหมู่บ้านและองค์กรต่างๆ ซึ่งตกแต่งอย่างสวยงามตระการตา และคงเอกลักษณ์ของชุมชนได้อย่างชัดเจน สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้พบเห็น ซึ่งขบวนพาเหรดเรือพระบกทั้งหมดเคลื่อนไปตามท้องถนน โดยมีคนในท้องถิ่นทั้งเด็กผู้ใหญ่คนหนุ่มคนสาวและผู้เฒ่าผู้แก่ แต่งกายสวยงามร่วมขบวนอย่างพร้อมเพรียงโดยมีพระสงฆ์คอยประพรมน้ำมนต์ตลอดทาง ขณะที่ประชาชนสองฟากถนนก็ร่วมทำบุญกันไม่ขาดสาย
ก็ วัฒนธรรมอะค่ะก็ต้องอยู่คู่กับคนไทยอะค่ะก็ต้องอนุรักษ์กันต่อไปเพราะว่าถ้าไม่มีเหมือนกับว่าไม่มีวัฒนธรรมเก่าๆอย่างเงี้ย เราเหมือนเรารุ่นหลานๆก็ไม่ได้เรียนรู้ใช่ไหมคะเพราะว่าทุกจังหวัดก็มักจะมีประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมของตัวเองอยู่แล้วค่ะ
ความร่วมมือร่วมใจของชาวหลังสวนส่งผลให้การแห่เรือพระทางบกและทางน้ำในพิธีเปิด งานประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงยังคงเป็นเอกลักษณ์จะหาที่ใดเหมือน และสำคัญที่สุดยังเป็นจุดรวมของคนในชุมชนที่ได้มาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมอันดี และประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานให้คงอยู่ตลอดไป
ธรรมดาที่ไหนแล้วครับสำหรับพิธีเปิดนะครับขบวนยาวนี่3 กิโลนะคุณองค์อาจไม่ธรรมดา
ใช่ครับจริงๆแล้ว ต้องเรียนท่านผู้ชมว่า เป็นงานประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงนะครับซึ่งจัดมาตั้งแต่วันที่
ครับ
15 ตุลาคมครับจนมาถึงวันนี้วันที่ 19 ตุลาคมเป็นวันสุดท้าย
ครับ
ในงานนี้นอกจากว่าจะมีการจัดแข่งขันเรือแล้วนะครับ ก็ยังมีการแห่พระมีการประกวด ทางด้านกองเชียร์นะครับท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับ แล้วก็ทางเรื่องของเรือต่างๆที่เข้ามาเนี่ยประเภทเรือผู้นำท้องถิ่นเรือประเภทนักเรียนเรือประเภทชิงถ้วยพระราชทานแล้วก็ เรือชิงโล่พระราชทานซึ่งเราจะได้ชมกัน
ครับ